วันแมนโชว์
ช่วงที่ หนึ่ง สนับสนุนโดย Blue Dolphin ผู้เชี่ยวชาญในการติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ต
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับรายการ One Man Show ครับ รายการท่องเที่ยวสบายๆ สไตล์สุภกิจตังทัศวัสดิ์ครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมออกมาจากกรุงเทพนะครับ ห่างจากกรุงเทพเพียงแค่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ นั่นก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ อยู่ใกล้กรุงเทพมากแล้วก็เคยเป็นอดีตเมืองหลวงเก่าของสยามประเทศแห่งนี้นะครับ ซึ่งที่อยุธยาเนี่ยนะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับ มีร้านอาหารเยอะแยะ อาหารอร่อยๆก็คือกุ้งแม่น้ำก็รู้จักกันดีนะครับ แต่ส่วนวัดวาอารามนั้นก็คนส่วนใหญ่ก็มักจะมาไหว้พระ ไหว้พระเก้าวัด ซึ่งที่ท่องเที่ยวยังมีอีกเยอะนะครับ มีเรื่องของศิลปะ มีเรื่องของพิพิธภัณฑ์ มีเรื่องของช้าง มีเรื่องของรถตุ๊กๆที่แบบน่ารักน่ารักที่ไม่มีในกรุงเทพ แต่วันนี้ผมนัดแขกรับเชิญหนึ่งคนครับที่เป็นศิลปิน เพราะว่าวันนี้เราจะพาศิลปินไปดูศิลปะ แล้วก็ไหว้พระและทานอาหารกัน จะเป็นใครนั้นเดี๋ยวตามมาครับ นี่มันก็ ใกล้จะเที่ยงแล้วนะฮะ แขกรับเชิญผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนฮะเพราะว่าก็นัดกันที่นี่นะครับ หรือว่าข้ามมาจากฝั่งโน้นเหรอไม่แน่ใจ เออพี่พี่ครับ พี่เห็นเพื่อนผมไหมฮะใส่แว่น ใส่แว่นตา ชอบแต่งตัวประหลาดประหลาด เห็นไหม พี่เห็นไหมอ้าวพี่สวัสดี
มากับพี่เขา
อ๋อมาด้วยกัน
เออมาด้วยกันเป็นนา
นี่เป็นน้า น้ารถตู้
เออใช่
พี่ขับรถตู้มาให้พี่เหรอ
ใช่ขับรถเอง
โอ
มาเล่นเล่นเล่นกั้น
ครับพี่
เออ
อ่าสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ พี่โอ่ง กงพัฒน์ศักดาพิทักษ์ครับเป็น
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาในทีมของเอ่อ็
ก ยังไงเดีย
ศิลปินพาดูศิลปะ
เอ้ยดีดี
พี่
โดนโดนอ่ะฮะ
คือรายการวันแมนโชว์ก็จะมีแขกรับเชิญ
อ๋อ
แต่วันนี้แขกรับเชิญของผมเป็นศิลปินเป็น
ครับ
นักวาดภาพเป็นนักแต่ง
อืม นักเขียนเออคอลัมนิสต์
หนังสือนักเขียน เป็นสไตลิสต์
เออเป็นอีเวนต์
เป็นอีเวนต์ด้วย
อ่าเป็นเซเลบริตี้โอ้โห
เป็นเซเลบริตี้โอ้โห
ครอบครอง
เมื่อ เมื่อวานเป็นนายแบบด้วย
เออ เป็นนายแบบด้วยเออ
วันนี้เป็น photographer
ก็ด้วยหลายอย่างครับเป็นชาวนาด้วยเออ
พี่นั่งพี่นั่งสเก็ตเรือขนน้ำตาลเหรอ
อ๋อไม่ เขียนเขียนนี่เป็นคนมีคนจ้างมา
เดี๋ยวนะ อ่าเดี๋ยวดูรูป
ไม่ไม่ฝรั่งเขาจ้างเขาแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่รู้จักพี่นะก็ต้องแนะนำนิดนึง
เออ เออ
นี่คือผลงานฮะนี่
ผล ไม่อันนี้ concept อันนี้
อะไรนะ
กระเทยกระเทย concept วาดกระเทย
ว่ากระเทยเอาไปทำอะไรพี่
เออ เอาไปฝรั่งคนฝรั่งเศสเขาให้มาทำลายเสื้ออะไรให้อะไรเงี้ย
อ๋อทำลายเสื้อเขา
ก็หา inspire จากอยุธยา
เขาจ้างศิลปินไทยทำ
เออใช่เป็นเขา
นี่แต่ผมว่านี่ใกล้กระเทยสุด
ก็ด้วยนะอันนี้ก็ดูดิ นี่ถ้าไปปักใส่นะโอ้โห
เออ
เออ
แล้ว
อืม
แล้วมันในนี้มันยังไงพี่กระเทยไงเนี่ย
ก็เป็นแบบ monster นิดๆหรืออะไรเงี้ยมันเป็นให้ดูสนุกสนานอะไรฟรีเออเป็นฟรีเป็นอะไรไป
อ๋อ เราตี ตีความหมาย ครับผมก็เรียกได้ว่าวันนี้เดี๋ยว
นะครับ ครับ
รายการนี้เทปนี้คุยกันเรื่องศิลปะ
อืม โอ้โหล้วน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 
วัฒนธรรม ยาวๆ
อ่ะฮะเออ
แต่ว่าเรามาถึงอยุธยาแล้วครับเราไปไหว้พระกันก่อน
ครับ จ้ะ ได้ครับไป
นะพี่ไป
โอเคครับไปพี่ไปสิ
ครับ
ไปสิ
โอ้โห เอาทราบไหมครับว่าเราอยู่วัดอะไรครับพี่
วัดพนัญเชิญ
วัดพนัญเชิง
พนัญเชิญเออ
ซึ่งวัดพนัญเชิงนะครับเป็นวัดที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงมากแล้วก็อยู่ติดแม่น้ำแล้วก็เป็นวัดที่แบบใหญ่มาก
อ๋อฮะ อ๋อ แม่น้ำอะไรฮะ
แม่น้ำเดี๋ยวพี่แม่น้ำอะไรฮะ แม่น้ำป่าสักครับนี่ไงข้อมูลเราจะมีอยู่ทั่วไป
ป่าสักเออ รถไฟใช่ใช่
ตามสถานที่ท่องเที่ยวใช่ทุก
เออต้องไม่รู้ก็ถามอ่ะนะเออ
ใช่เอาเราก็มาเป็นนักท่องเที่ยว่
ใช ครับอืม
บางทีข้อมูลอาจจะ
เพี้ยนไปนิดนึงเออ
ไม่มากพอครับผมแต่ว่าข้างใน
บางท่านก็บนหลวงพ่อใหญ่อะไรขึ้นมาซะงั้น
ข้างในก็เรียกหลวงพ่อโต
เออหลวงพ่อโต
ก็องค์องค์ใหญ่องค์ใหญ่มากเดี๋ยวเราไปไหว้พระก่อน
ปะ เออ ครับ ครับใช่ปะ
นะครับพี่ ที่เราไหว้หลวงพ่อโตนะครับพี่เรียบร้อยแล้วก็อิ่มบุญกันไปเรียบร้อยอนุโมทนาสาธุครับพี่
ครับ ใช่ ครับ ด้วยฮะด้วย
เมื่อกี้ก็เป็นพระไทยครับนี้
ครับ
ที่วัดพนัญเชิงมีศาลเจ้าจีน
ใกล้ๆกันใช่ไหม
ครับเป็นศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก
อ่า โอเค
นะครับก็ที่นี่พี่
สีสันสดใส
มีมีที่มามีความเชื่ออย่างหนึ่งคือคนที่อยากได้ลูกอยากได้บุตร
อืม
ก็จะมาไหว้มาขอ
อ๋อ
แล้วทริคก็คือต้องขโมยส้มของคนที่มาถวาย
อืม อ๋อเหรอ
โดยที่ไม่ให้คนเฝ้าศาลเห็น
มีนะมีหน้าเห็นแล้วหมดแล้วน่ะข้างในส้มหมดแล้ว
แล้วก็จะได้ลูกเพราะว่ามีพี่ที่รู้จักเนี่ยเขามาขอแล้วก็ได้แล้วแล้วก็ขโมยส้มเสร็จแล้วขโมยแอปเปิลด้วยปรากฏว่าได้ลูกชายคนลูกสาวคนหนึ่ง
เหรอ อ๋อ เหรอจ๊ะ อืม เหรอ เหรอโอ้โห
อย่างนี้เลย เออ
ขบวนทั้งสองระวังนะจ๊ะ
<laughs> โอเคเราไปไหว้กันครับ
เป็นพระเอามา
One Man Show.